Good morning ค่ะ
อย่าตกเสีย นี่เป็นสุสานศักดิ์
กาแฟยามเช้า กระโดดเสือกแล้ว กระโดดเสือกล่ม แล้วก็มากินกาแฟจากแก้วที่สอง อันนี้คอร์นเฟลกเอามาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ อีหยังก่อนเนาะ องุ่นน้อยนะแหม่ อีหยังก่อนเนาะ ที่เขาใส่ขนมปังนะว่านี่หยัง ลืมละ อยู่ในโรงแรมโดดลืมละ
ที่ตาย
ลูกเกด เออ ลูกเกดเอามาจากญี่ปุ่น
ไหนคุณว่าอนาคอนดาตัวนั้นตัวใหญ่สุดแล้วไง
นมนี่ สั่งในโรงแรม
ก็ใช่
มันเป็นข้าวผัด
โอ้แต่ว่าตัวนี้
หมู
ใหญ่กว่า ตัวผู้คงผ่านมาทางนี้เพื่อมาหาตัวเมีย
ใส่ผัก คะน้า กินแต่ผัดเบื่อ แพ้อาหารทะเลปะนะ บ่ได้แพ้เด้อ ชนะทุกอย่าง กินตั้งแต่หมากลิ้นฟ้าฮอดอันจักจั่นพู้นน่ะ
ทุเรศ
อันนี้มันเผาเอามาฝากเอื้อย ก็คือสิได้แกะมากินแล้วล่ะ อยู่โดน ของฝาก
พวกเขาเอาเรือไป
ให้พี่ให้น้องให้หลานก็คือสิกินหมดแล้วล่ะ
ดีกับเขา แย่กับเรา
มันเผาแซ่บๆ
ลำน้ำเมนตรังมาไหน อยู่ทางขวาแม่น้ำตัวผุดไหลไปทางซ้าย
ดูทีวี
ไปถึงเมืองโคตาบารู
หนังที่ดีที่สุดก็ช่อง 29จ้ะ
อีกไกลไหม
มีแค่นั้นแหละ
คุณจะได้ไปนอนแช่น้ำอุ่นของโรงแรมใน2
อ่ะ
วัน ไปยังไงเราไม่มีเรือด้วยซ้ำ
กินแล้วเด้อกินแล้วสิกระโดดเชือกอีก
ไม่มีก็สร้างเอาสิ
จักร้อยจัก200แล้วก็ซักผ้า ซักผ้าก็ไปตากอยู่พู้น พู้น ตากอยู่พู้น ก็ได้เหลียวเห็นห้องตรงข้ามนำ เต็มซุห้องแล้วจ้ะ เอาส่ำนี้เด้อ